โซล่าใครนะไม่ได้คุยเลย ไม้ห้าสิบต้น จะพอปะวะ เดี๋ยวลองดู มันอาจจะเผื่ออาจจะขอร้อยก็ได้ ก่อนดับกันเลย คนที่ลงท้ายด้วยซันเหรอ ไม่ใช่นายคนนี้แน่นอน
あ、あ、お、あ、お。
ไม่น่าใช่ ต้องเป็นคนที่นั่งเบื่อเบื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่
おお。おお。
ทูล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
はあ、うん。
หรือคนที่แช่น้ำเหรอ มันจะมีคนที่แกงแช่น้ำด้วย นี่ไงแคปชั่น โอเคเจอแล้ว นี่ไง คนนี้ไง นักบวช อ๋อ ถ้าระหว่างการเดินทางของเจ้า เจ้าได้พบกับคู่รักที่มั่นหมายกัน ฉันอยากจะให้คุณแนะนำพวกเขาให้ฉันรู้จักน่ะ การเข้าร่วมสองวิญญาณเป็นเกียรติที่แท้จริง หนึ่ง ฉันจะเดิมพันชีวิตของฉันแค่แต่งงานอีกงานและฉันจะสำเร็จ โอ้เราฟังสิ่งนี้เลยใช่ไหม ฉันรอคำพูดเหล่านั้นอยู่เนี่ย ตอนนี้ ได้โปรดบอกรายละเอียดมา หืม อ่า ในทำใน location นั่นก็คือเทอร์ทาวน์ในอาคาร่าน่ะ โอ้ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนะ มันจะทำให้ฉันต้องรีบไปที่นั่นทันทีเลยนะ อืม ใช่เลย ได้โปรดเถอะ อ่า ได้เลย เชื่อมั่นในตัวฉัน เป็นเวลานานแล้วที่ฉันมีงานทำ ฉันต้องกระตือรือร้นที่จะนำทักษะของข้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไหนคุณมาเช่นกันนะ ฉันจะเริ่มเตรียมการในโทรทัศน์ในระหว่างนี้ โอเค มันจะขอไม้เพิ่มไหมเนี่ย สร้างบ้านเสร็จมันให้บ้านเราสักหลังนึงไหมเนี่ยสาสร้างเมืองให้ ให้เราอยู่เมืองนี้ที่หนึ่งได้ไหม สองบ้าน จะได้เก็บอาวุธด้วย อาวุธเยอะมาก อยากจะเก็บ ของหายาก ของแร อืม เฮ้ย ดูเป็นเมืองที่สวยขึ้นเยอะเลย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ๋อ เฮ้ย เผลอไปเจอเป็นเมืองแล้ว เฮ้ย เมืองสวยด้วย อะไรเงี้ย จูจีกันอยู่เลย เฮ้ อ๋อ ไหนพบคนจากโซล่าใช่ไหม ขอบคุณมากเลย อ่า เขาคุยกับฉันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาจะเป็นนักบวช ก่อนที่เขาจะเกษียณน่ะ อ๋อ ฉันไม่สามารถรับนักบวชได้มากกว่านี้แล้วเนี่ย แต่ชื่อของเขาก็คือคับสัน ดังนั้น ฉันก็ไม่คัดค้านอะไรทั้งนั้นแล้วนะ มันพิเศษมากนะที่นายสามารถหานักบวช ที่มีชื่อเป็นที่ยอมรับได้อีก อืม แล้วต่อไปล่ะ อ๋อ ใช่แล้วล่ะ เราต้องเชิญแขกมาร่วมพิธีน่ะ แขกเหรอ อ๋อ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังพูดถึงนายเจ้านายของฉันน่ะ โบสัน แต่ผู้ประจำบัญชาก็คือคาสันน่ะ ได้เลย อ่า อย่างไรก็ตาม ฉันต้องเตรียมตัวสำหรับพิธีอ่ะ ดังนั้น งานของฉันเต็มเลยน่ะ ไหนช่วยเชิญพวกเขามาได้ไหมอ่ะ พวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ อ๋อ คุณรู้พวกเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ เจ้านายและคาสันน่ะ อยู่ในหมู่บ้านวัต โอเตโนใช่ไหมล่ะ อืม ใช่ เยี่ยมไปเลย ฉันกำลังรอเขานะ โอเค แล้ว แคมป์อยู่ไหน มันต้องไปตอนเช้า งั้นเราจะไปเที่ยง โอเค รอเที่ยงก่อน อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงบ่อยเลยปล่อยปลาดู Zelda เป็นเกมตลกนะอ๋อปล่อยปลาเฉย โอเคมา อ่าหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เราเกิดอยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านเราอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ ไม่ได้ไปบ้านนานเดี๋ยวนะ บ้านอ๋ออยู่นี่เออ <laughs> เล่นมานานแล้วลืมบ้านตัวเองบ้านตัวเองอยู่ไหน บ้าบอ อยากเลี้ยงปล่อยเลย อยากเลี้ยงปลา นะปล่อยปลาปล่อยปลาที่ไหนอะ มีให้เลี้ยงปลาด้วยเหรอ เดี๋ยวผมเข้าใจอะไรผิด โอเคไปบ้านเรา ผมไม่ได้กลับมาบ้านมานานมาก นี่ไงอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวของไปเก็บก่อน เอ๊ะ เดี๋ยว ตกใจอาวุธหาย อืม อันไหนที่เขาบอกว่าอันไหนอันไหนของเทพนะอันนี้ของเทพใช่ไหม งั้นผมเอาลาเนียวออกไป วอลเลส อาวุธแห่งลม อืม อืมเก็บไว้นั่นแหละเหมือนเดิม นี่ถ่ายไปแล้วใช่ไหม โอเค อันนี้ดูดีกว่า ถ่ายแล้ว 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 ถ่าย อ้าวไม่เคยถ่ายหรอโรโยโบ โอเคอ่ะขอเชิญคัดสรรมาร่วมงาน
อืม
โบสัน
อืม
อืมอะไรเหรอ
โอ้
ฮะฮัสสันจะแต่งงานแล้วเหรอ และเขาต้องการให้ข้ามาร่วมงานแต่งงาน ว้าว ดีใจกับเขาจังเลย โอเค โอเค ได้เวลาแต่งงานแล้วที่รัก เหมือนมีอะไรทำที่นี่แล้วนะ อย่างไรก็ตาม ฉันเดาว่าเก็บของแล้วมุ่งหน้าไปบ้านของฮัสสันเลยนะ เออ
อือหือ
ได้โปรดนะ อืม มันฟังดูสนุกจังเลย โอเค
โอ้ย
ฮัสสัน พวกเรากำลังไปแล้วนะ
อ้า
อ่า พวกเรารอวันนี้อยู่เลย โอเค มา งาน งานสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย หรือมีอีกไหมเนี่ย ทำเสร็จมันจะให้อะไรเราปะเนี่ย เอาเงินสักแสนหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่า ท้องฟ้าแจ่มใสมาก โห มองกลางวันแล้วเมืองสวยมาก เฮ้ อ่า นาย นายทำตามคำเชิญของฉันแล้วนะขอบคุณมากเลย อ่าแล้วตอนเนี้ยคาสันและเจ้านายโบสันน่ะกำลังรอเริ่มต้นของงานเลย เราเริ่มพิธีกันเลยไหมอ่ะเริ่มอ่าแน่นอน เข้าใจแล้วล่ะ มาเริ่มพิธีกันเถอะ เอาล่ะได้ผลเงียบนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มต้นกันนะ พวกเรารวมตัวกันที่นี่เพื่อเข้าร่วมกับฮัสสันและเข้าร่วมงานฮัสสันและ หลอนสันใน อ๋อฮัสสัน ต่อหน้า ต่อตาพยานเหล่านี้และต่อหน้าเทพธิดาแห่งฮอย คุณถือว่าลอนสัน จะเป็นภรรยาของเจ้า หรือไม่ แน่นอน เยี่ยมมาก และลอนสัน ต่อหน้า ต่อหน้าพยานเหล่านี้และต่อหน้าเทพธิดาไฮล่า เจ้าจะรับฮัสสันเป็นสามีที่แต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และ คุณต้องสาบานว่าจะตั้งชื่อลูกๆของคุณตามบอสันด้วยหรือไม่ เดี๋ยวทางกันตั้งชื่อการก่อสร้างเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ เราสักครู่คำสาบานเหล่านี้ไม่ใช่แบบดั้งเดิมตามมาตรฐานของใครนี่
うん。
หืม อะไรที่ทำให้คุณพูดอย่างนั้นล่ะ
まあ。
พวกเราเป็นแบบดั้งเดิมเท่าที่ควรแล้วนะ อย่าอย่าคิดว่าเธอหมายถึงแบบดั้งเดิมในแง่ของคำนั้นน่ะ กับปฏิญาณของประเทศนี้ไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะ และคำปฏิญาณว่าจะปฏิบัติงานตามแนวทางน่ะ ฉันจะทำตามคำปฏิญาณนั้น คิดถึงคนรุ่นต่อไป
อืม
อ๋อ นั่นก็คือแนวทางที่ฉันจะทำนะ อ่า ยอดเยี่ยมไปเลย <coughs> ดังนั้นแล้ว ที่รักโปรดช่วยฉันในการทักทายคู่แต่งงานใหม่คู่นี้ด้วยเถิด ฉันหวังว่าคู่นี้จะไม่มีอะไรนอกจากความสุขสูงสุดในขณะที่พวกเขาออกเดินทางในชีวิตการสมรสครั้งนี้นะ เสร็จเรียบร้อย มีอะไรต่อไหม เอ๊ะ นั่นเอง ขอบคุณนะที่เข้าร่วมในงานพิธีเนี่ย นายนายกำลังร้องไห้เหรอ ยินดีด้วยนะ ขอบคุณ แต่ตอนเนี้ยเธอและเท้าน่ะ ดูเหมือนเมืองจริงในที่สุดแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะนายเลยนะ ฉันไม่สามารถขอบคุณเพียงพอสำหรับการทำงานหนักทั้งหมดที่นายทำให้ฉันน่ะ อะไรนี่สำหรับนายนะ ว้าว ไดมอนด์สามอัน โอเค สิ่งที่เราค้นพบภายในก้อนหินที่เราทุบกันเมื่อเคลียร์ที่ดินเนี่ย อ๋อหลอนสันและฉันไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขาล่ะ อืม เสร็จแล้วเควสนี้ สงสัยว่ามันคืออะไร เจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้ อืมตรงนี้ลุย อยู่ตรงนั้น ติดจนได้ อันนี้คือมันค้าค้างค้างคาใจมากนะฮะ เพราะว่า เพราะมันดังมาตั้งนานแล้วไง แล้วผมไม่รู้มันอยู่ไหน เจอสักที ไม่ถึงอีก น่าจะเป็นของดีแน่เลยเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย สามร้อย โอเค อัพได้อยู่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่แกรูโด เตรียมพร้อมสำหรับการ สู้ศึกสุดท้าย ไม่ใช่ศึกสุดท้าย สู้กับ แกเดียนตัวที่สี่นะฮะ มา โอเคนะฮะ เราจะค้างอยู่ที่จุดนี้นะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่นะฮะ ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ติดอะไร พรุ่งนี้ผมจะเข้ามาเล่นนะฮะ เพื่อไปลุยกับการเดียนตัวที่สี่นะฮะ บาย โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะครับผม หากชอบยังไงก็ฝากกด ไลค์ กด Subscribe ติดตามนะ ทางทุกช่องทาง กด Follow ทุกช่องทางนะ ทาง Facebook YouTube Twitter Twitch ที วี นะครับผม โอเคนะฮะ ไปแล้วนะครับ เจอกันนะฮะเอาทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้ายโพลนะฮะ อ่าโพลนะว่าตอนนี้ทุกคนจะซื้อ Zelda Tears of Kingdom ทางไหนกันบ้างนะ ก็คือสั่งทาง แผ่นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อผ่านตั๋วนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สั่งดิจิตอลไปแล้วนะ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เจอกันนะฮะกับเกมนะวันที่ สิบสอง นี้นะครับผม น่าจะวันพฤหัสกับศุกร์นะดิจิตอลน่าจะเล่นได้ตั้งแต่พฤหัส นะฮะ แล้วก็ เต็มๆจริงๆก็จะเป็นวันศุกร์เนาะ ถ้าใครซื้อดิจิตอลอาจจะได้วันพฤหัสก่อนนะครับ โอเค ไปแล้วนะฮะสำหรับผมวันนี้ แอดปะจุ่มหรือแอดไปใต้โต๊ะนะขอตัวก่อนแล้วครับ ฝันดีและจีสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ